โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมดัมมี่แลนด์นะทุกคน โอเค ก็วันนี้ก็จะมาทำอะไรดีเนาะ สล็อตเราเล่นไปหมดทุกเกมแล้วใช่ไหม ใช่ปะ เหมือนว่าจะอย่างนั้นนะ เหมือนว่าทุกเกม ม้าเราเคยเล่นไปยังวะ ลาสเวกัสเราเคยเล่นไปยัง เหมือนว่าจะยังนะใช่ปะ จำไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวจะมาสาน ซีรีส์สล็อตให้มันหมดไป ปั่นสล็อตก่อนละกันวันนี้พกทุนมาที่ 20M นะทุกคน ก็จะมาจัดแบบเบิ่มๆแล้วก็เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม แล้วถ้าใครรอโค้ดอยู่คลิปนี้มีโค้ดแจกแล้วนะคนรอดูท้ายคลิปเลย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าลาสเวกัส ใช่ปะเกมนี้เราไม่เคยเล่นใช่ปะไม่คุ้นเลย เปิดตัวที่เป็นแสนเหมือนเดิมนะทุกคน เปิดเลย100หมุน ดูดิว่ามันจะลืมล้ำซัมเบ้ให้พี่เปล่า ถ้าน้องเงียบอะพี่คงต้องลา อันนี้คืออะไรเนี่ย หรือว่าเคยเล่นไปแล้ววะ จำไม่ได้แล้วอะ มีโบนัสให้เก็บ แป๊บเดียวหายไปเกือบ2 ล้านแล้วอะ โอ้โหจ่ายมา20,000พี่ โอ้โห นายจ่ายอย่างแพงเลยว่ะโอ้โห นี่เบ็ดแสนนะเว้ย โอเค เก็บ ตันแล้วจะได้อะไรอะ ถ้าเก็บตันอะ ยังไม่เห็นดอกเบิ่มๆเลยนะเนี่ย แทบจะไม่จ่ายเลยเนี่ยให้แต่กล่อง โอ้โหดูทรงน่าจะแย่ว่ะ คลิปนี้จบเร็วปะเนี่ย อ๋อถ้าได้3ตัวมันจะเป็นฟรีเกมเหรอมันค้างหน้าเมื่อกี้ น่าจะใช่มั้ง โอเค เข้าใจได้แล้วถ้าเก็บครบเนี่ยจะได้อะไรเนี่ย เออมาแล้วที มาละ ฟรีเกมว่ะ ตัวใหญ่ โอ้แย่ โอ้โหแย่ โอ้โห อุ้ย น้อยอ่ะ มาอีกปะน่ะเออมาอีก สวยดิ งี้ก็สวยดิ รอบนี้ขอเบิ่มเบิ่ม อุ้ย800,000 1,200,000แยะ อะไรวะ โหนึกว่าจะเข้าอีกถ้าเข้าอีกนี่ เวอร์3รอบติด มาฟรีเกมมาอีกก่อนก็ได้มา อะไร30,000เองเหรอเมื่อกี้ นึกว่าจะมา ไม่กล้านี่หว่า โหยังน้อยอ่ะ แย่นะเนี่ย ถ้าเจออย่างนี้แย่นะเนี่ย เฮ้ยค้างอะไรเนี่ย หมดแล้วเหรอ100หมุน จัดอีก100หมุนดีรออะไร มา ทำให้ดีใจแล้วก็ไม่มา ต้องมาแล้วโอ้โห มินิก็ไม่คิดจะให้กูเลย ดีจริงๆ ดูดิคนอื่นแตกเอาแตกเอา ดูดิมันดูกูเป็นผักเป็นปลา ดูดีจริงๆ มึงจะดูดทุก EP ไม่ได้นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อุ้ยเป็นล้านอะ 1.6 ล้าน 1.6 ล้าน อยู่ดีก็ได้ 1.6 ล้าน เฟี้ยวเลย เก็บกล่องไป เก็บกล่องไปเรื่อยๆ มา ต้องมาแล้ว มาทำให้อยากแล้วก็จากไปอย่างนี้เราเนี่ย ฮะ มา สวย มาที ขอเต็มเบ้งเลย สวย เต็มเบ้งดิ สวย รอบนี้ได้2.3 ล้าน อุ้ยช่องเยอะอย่างงี้ต้องมาแล้ว มา เออ มาละ เอาว่า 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 รอบเนี้ยมี10 ล้านให้เห็น คืออะไรอะ แค่เนี้ยเหรอ ได้3.8 ล้าน เหมือนว่าเรากำลังจะกลับมาทุนนะเนี่ย โอเค สวย 50,000 เองเหรอ 100,000 เอาแกนมาดิ แกน อยากได้แกน แกนมาสเตอร์อะ ไม่น่าได้แล้วแหละ เป็นล้านอยู่นะ ได้มา 1,400,000 ผมว่าอันนี้ได้กลับไปทุนแน่เลยวะ ปึ้ง นี่ไง ได้เท่าไหร่อะเมื่อกี้ ได้ 500,000 เองเหรอ ดึงลง ไม่ลงวะ ต้องปรับเทอร์โบแล้ว มาหน่อยอร่อยแน่ มาหน่อยอร่อยแน่ จบเร็วได้เร็ว แต่ได้น้อย วีได้2 ล้านเลยว่ะรอบนี้ big win นะฮะ big win รอบแรก ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะกับเกมนี้ มันอะไรเนี่ย แล้วมันจะจ่ายเยอะตรงไหนอ่ะ มันจะจ่ายเยอะกี่โมง มันจะจ่ายเยอะยังไงวะ อยากเห็นมันจ่ายอ่ะ แบบแพงๆเลยอ่ะ นี่เบสแสนนะ มันก็ไม่น้อยนะเนี่ย เอ้ามาอีกแล้ว มาบ่อยซะด้วย อุ้ย 3 ล้านว่ะ มาล้านดอกสุดท้ายเฉยเลย เอ้ยมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย ได้มาอีก2.6 ล้าน ลองปรับความเร็วอีกสักหน่อยนะ จัดไปอีก10 ล้าน ต้องมีดอกหนึ่งอะที่มาแบบไม่รู้ตัว อุ้ยได้6 ล้านว่ะ กำไร 3M กูจะเอาก็ได้นะเนี่ย แต่มันน้อยไปอ่ะ ขอปรับเบ็ดหน่อยแล้วกัน อะไร เมื่อกี้มันเปิดตัวคูณเอง ได้แค่ 500,000 ได้ 5 ล้านกูจะไม่ว่าเลย นี่ได้ 500,000 รั่วเลยไม่เล่นละ เกมอะไรเนี่ย โอเคทุกคนไปดูโค้ดกันดีกว่า ผมพอแล้ว ผมเก็บทุนไว้ดีกว่า เราไม่ได้ไม่เสียนะทุกคน นั่นเป็นลางที่ดี กดเหมือนเดิมนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่ามันทำยังไง วิธีรับโค้ด นี่เลยครับผม O5ZWTHAU กดยืนยันไป 50,000 หวานเจี๊ยบ โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ